TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ เวลาที่เราซื้อตัวรีโมท Flysky FS-I6X มาเนี่ยนะครับ ค่าตัวสวิตช์พวกนี้บางครั้งเนี่ยเขาตั้งให้ใช้งานไม่ได้ให้เป็น off เอาไว้นะครับ เช่นเราต้องการดีดตัวนี้ไล่มันทำงานเนี่ย มันไม่ทำงานดังนั้น มาดูวิธีการกันครับว่าเราจะ set up ยังไงให้ตัวสวิตช์เหล่านี้ใช้งานได้ เริ่มต้นนะครับเราก็กด เมนูแช่แป๊บหนึ่งนะครับ เข้าไปที่ System กด Enter แล้วเราก็เลือก ลงมาที่ down กดปุ่ม down นะครับ เลือกมาที่ Aux Switch ก็คือ Auxiliary Switch นะครับ กด Enter ไปนะครับ Switch A คือตัวนี้นะครับ ตอนนี้เป็น Off อยู่ เราต้องการใช้เราก็กด Up หรือ Down ให้เป็น On นะครับ หลังจากนั้นกด Enter ตัวนี้ จะกระโดดไป Switch B คือตัวนี้นะครับ กด Down นะครับ เลือก On หรือ Off เลือกเป็น on นะครับ กด enter ต่อไป จะกระโดดมาสวิตช์ C คือตัวนี้นะครับ ก็เลือกให้เป็น on กดอีกทีหนึ่งมาสวิตช์ D นะครับ คือตัวนี้ก็เลือกให้เป็น on แล้วก็ VRA กับ VRB คือตัวนี้นะครับ เป็น on อยู่แล้วนะครับ แค่นี้เอง หลังจากนั้นก็เซฟโดยการกดปุ่ม ESC แช่ไว้สักครู่ เรียบร้อยนะครับ กดอีกทีหนึ่งเข้าไปเช็ค ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ